สำหรับ สิบ เรื่องจริงของคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะครับเอามาฟังกันเนาะตรงข้อไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับในช่องคอมเมนต์เนาะหรือว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ลักษณะข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะมีลักษณะนิสัยที่ขี้อายนะครับนะบางครั้งก็มีความสงบเสงี่ยมอยู่ในทีนะครับแล้วก็มีความลึกลับน่าค้นหานะครับนะคนที่เกิดเดือนนี้นี่แหมมันมีหลายอรรถรสนะครับในคนคนเดียวกันนะครับเขาบอกว่าลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะจึงทำให้คนที่เกิดในเดือนมีนาเนี่ยนะเป็นที่รักของผู้อื่นได้ง่ายๆโอ้โหเพราะว่ามันมีหลายรสชาติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับข้อที่สองนะครับคนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สูงนะครับแล้วก็มีลักษณะนิสัยเนี่ยนะมีความเห็นอกเห็นใจนะเพื่อนมนุษย์นะเออเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีความซื่อตรงนะครับต่อคนอื่นๆนะครับแล้วก็ต่อตัวเองเนี่ยสูงมากๆนะครับอ่ะข้อที่สามนะครับ คนที่เกิดเดือนนี้นะครับเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับรักสันติแล้วก็มีความสงบนะแล้วก็มักจะมีความอ่อนโยนนะครับอยู่ในตัวเองนะครับข้อที่สี่นะครับ คนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยเป็นคนที่มีความใจเย็นนะครับนะเรียกได้ว่าคุณเองเนี่ยนะเอ่อเป็นคนที่ไว้วางใจได้นะครับเห็นคุณค่าของคนอื่นนะเห็นคุณค่าของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโอ้โห นะคำตอบนี่เหมือนนางงามมากนะครับว่ากันอย่างนั้นข้อที่ห้านะครับคนที่เกิดมีเดือนมีนาเนี่ยนะครับเป็นคนที่จิตใจดีนะครับนะแล้วก็มักจะเคร่งครัดในเรื่องของศีลธรรมนะครับมักจะไม่ค่อยผิดศีลผิดธรรมสักเท่าไหร่นะครับข้อที่หกนะจุดบอดของคนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับก็คือนะติดนิสัยนะชอบประเมินคนอื่นนะเออเป็นสาย commentator นะครับนะชอบตัดสินคนอื่นนะเห็นคนอื่นนะไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะครับอ้าวจริงไม่จริงไงค้านกันมาได้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับบางทีเนี่ยนะคุณก็เลยเถิดนะไปถึงในเรื่องของเอ่อความเจ้าคิดเจ้าแค้นนะอ่าต้องบอกงี้ก่อนถ้าคุณปรับในเรื่องของอารมณ์เจ้าคิดเจ้าแค้นได้เนี่ยโหคุณจะเป็นคนที่น่ารักผิดมนุษย์มนาเลยทีเดียวนะครับข้อที่แปดนะครับนะมาดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับคุณเองก็มีจินตนาการที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับเป็นคนที่ชอบธรรมชาติรักการเดินทางนะเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับนะและการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วคุณเองก็รักนะการที่ตัวเองเป็นจุดเด่นนะครับชอบให้คนเนี่ยมาสนอกสนใจนะครับแหมถ้าคนที่เกิดเดือนมีนานี่นะไปเป็นดารุงดารานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์นี่แหมบอกเลยดังแน่นอนนะครับข้อที่เก้านะครับแหม คนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยชอบตกแต่งบ้านเองนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพรสวรรค์ในเรื่องของศิลปะนะครับนะแล้วก็มี taste ที่ดีในเรื่องของการฟังดนตรีชอบดนตรีนะชอบฟังดนตรีชอบสะสมของแปลกๆนะครับนะมีคอลเลกชันอะไรแปลกๆนี่คุณนี่ต้องเป็น คนที่เกิดเดือนมีนาเลยทีเดียวนะครับอ้ามาถึงข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับข้อที่สิบนะเขาบอกว่า คนที่เกิดเดือนมีนาเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ไว้ให้ดีนะครับนะเพราะตัวคุณเองเนี่ยนะเอ่ออาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะต้องดูให้ดีๆนะครับถ้าคุณคิดอยากจะลงหลักปักฐานกับคู่ชีวิตเนี่ยนะครับ ขอแนะนำเลยอย่าไปรีบไปร้อนจนเกินไปนะดูกันให้ลึกๆดูกันไปให้ถึงก้นบึ้งถึงจิตใจนะครับว่าเอ๊ะเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าคุณเองนะครับอาจจะต้องใช้ชีวิตกับคนคนนั้นเนี่ยไปตลอดชีวิตนะครับก็ศึกษากันให้นานๆสักนิดนึงนะครับยังไงก็ขอบพระคุณคนที่เกิดเดือนมีนามากนะครับที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับนะอยากด่าอยากอะไรก็กดนะปุ่มคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับว่ากันไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ